ถ้าเอามาม่าผสมกับเซเว่นอัพมารวมกันนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงและจะกินได้ไหม <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> มาอีกแล้ว วันนี้คอนเทนต์มาม่ามาอีกแล้วไม่ได้ทำมานานมากเลยคอนเทนต์มาม่านี้ เราจะทำไปทำเพื่อเพื่อเพื่ออะไรอีกแล้วครับ ถ้าเอามาม่าผสมกับเซเว่นอัพมารวมตัวกันนะครับ <laughs> รสชาติจะเป็นยังไงและจะกินได้ไหม หรือหมาไม่แดกแดกแดกนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปทำกันเลยครับ let's go ใส่ทุ่มครับ รอสักครู่กับ สามนาทีครับ อือหือหอมครับ กินครับผม ร้อยสุกครับ อืม เส้นเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ อืมหอม ที่สองร้อยองศาครับ นะ อืมเริ่มได้แล้ว ใส่เครื่องปรุงเลยครับ คนให้เข้ากัน อุ้ยร้อน โอเค ใส่ไป อีกสักครู่ครับ
Five minutes later.
ครับผมเสร็จแล้วครับ มาม่าใส่เซเว่นอัพ น่ากินละสิ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา มากินกันเลย มาม่าใส่ เซเว่นอัพมาไม่รู้อร่อยไหม อือหือ หวานครับ <laughs> มีแต่ความหวานอย่างเดียว อืม เรียกว่าเปรี้ยวอมเปรี้ยวแต่ว่ากลมกล่อมทำได้ อืม นี่คือมาม่าผสมกับเซเว่นอัพนะฮะซึ่งคอนเทนต์มาม่าไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับขอไป เพราะเราไม่มีงบซื้อ <laughs> อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้เลยครับมาม่าผสมอะไรคอมเมนต์ได้เลย โอ้โหยอดมาก อืมอืม โอ้สุดยอดมากเลย อ่า โอ้ย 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 อือ ไม่หมดไม่ใช่กู แดกไม่ให้หมดเลย ไม่มีอะไรแดกแล้ว หิว อืม เปรี้ยวหวานอร่อยแต่ว่ากลมกล่อมถ้าใส่เกลือนิดนึงนะ perfect เกลือมาม่ามีน้ำซุปแล้วไงต้องใส่เกลือใส่นิดนึงเพื่อตัดความเลี่ยนออก มันจะกลมกล่อมครับอย่าใส่เยอะเค็มไตวายแน่นอนครับ เอ่อ พี่บอกเลยนะ คลิปนี้ห้ามดูตอนกลางคืนเด็ดขาด ถ้าดูตอนกลางคืนปั๊บ คุณจะโมโหหิวในทันที อร่อยจริง อือหือ อือหือ อืม อืม หมดแรก อร่อยจริงๆนะฮะ ก็ทำกันได้นะครับมาม่าผสมกับเซเว่นอัพหรือสไปซ์ก็ได้ ฮะขอผมใช้เซเว่นอัพนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะ เฮ้ยคลิปลงวันศุกร์นะจ๊ะหกโมงเย็น ทาง YouTube Anwa Konlor Kontay แล้วเจอกันนะครับตอนนี้ก็ อิ่มแล้วไปเก็บจานล้างจานก่อนนะครับ เหลือเยอะเกินไปก่อนครับสวัสดีครับ